คอป
เตอร์ นี่
ต่อสิ โอ้เก่งจัง เหลืออะไรอีก
เฮเตอร์
ยังไม่เสร็จเลยลูก
ฮิปเตอร์
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ต่อให้เสร็จก่อน
เรือ เรือเรือ
ต่อสิลูกต่อ ต่อดีๆลูก โอเค good boy เก่งมาก อันนี้คืออะไรลูก
เอฟ
คืออะไรลูก เฮอะไรนะ
เฮเป็น
เฮลิ
เตอร์
คอป เตอร์
เตอร์
พูดชัดๆสิลูก เฮลิคอปเตอร์ อ่ะ
เฮเล เฮเล
เฮลิคอปเตอร์ อ่ะ ต่อสิลูก ต่อยังไง
ตอน
ยังไงลูก
นี้
เอาไปใกล้ๆเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆต่อ โอเค good boy
เป็นอะไร
เป็นอะไรเนี่ยต่อให้เสร็จสิ เป็นตัวอะไร
เป็นตัวปลา
จับไปใกล้ๆลูก โอเค เสร็จแล้วตัวนี้ตัวอะไร
ปลา
ปลาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ฟิ
fish ใช่ fish เสร็จ2ตัวแล้วนะ อ้าว เอาตัวต่อไป อ่ะ
โมโม
โมโม
โมโมตัวจ้าจ้า
ต่อยากๆ เคยต่อเหรอ
คุยต่อ
โมเราเพิ่งหยิบมาเล่นวันแรก
มีใจ
โมโมไม่เคยต่อเลย
มี
โอ้โห เก่งจัง เสร็จแล้ว ตัวนี้ตัวอะไรลูก
ด็อก
ด็อก โอเค good boy ตัวนี้ตัวอะไรนะ เอาใหม่
ด็อก
เนี่ย
เตอร์
เฮลิคอปเตอร์ แล้วตัวเนี้ย
ปลา
ปลาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ฟิ
โอเค good boy เสร็จแล้วการบ้านเสร็จ1ข้อนะ